ถ้ามีประกันวงเงินสิบห้าอ่าวงเงินห้าล้านเหมาจ่ายห้องเดี่ยวมาตรฐานดีไหมคะห้าล้านห้องเดี่ยวมาตรฐานโอเคฝากให้คิดนะมุมนี้ตัวแทนอาจจะไม่พูดถึง ผมขอถามว่า หรือไปถามตัวแทนต่อก็ได้ว่า ในกรณีห้องเดี่ยวมาตรฐานเต็มห้องเดี่ยวมาตรฐานเต็มคือห้องไทป์แรกห้องเดี่ยวเต็มแล้วลงแล้วเราก็ต้องเสียส่วนต่างในค่าห้องที่มันสูงขึ้นจ่ายเพิ่มว่าง่ายๆบางครั้งก็มีโปรโมชั่นอาจจะฟรีอัปเกรดบางครั้งไม่มีโปรโมชั่นเนี่ยพี่น้องจะรับได้ไหมว่าจะต้องเสียเงินส่วนต่างค่าห้องพี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าเหมาจ่ายห้องเดี่ยวมาตรฐานไม่ได้แปลว่าเหมาจ่ายทุกห้องในโรงพยาบาลพี่น้องรับได้ไหมถ้าต้องเสียส่วนต่างและส่วนต่างค่าห้องแต่ละโรงพยาบาลมันไม่เท่ากันถ้าพี่น้องไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่าส่วนต่างในห้องถัดไปน่าจะประมาณสัก ห้าพัน มั้งแต่การไปโรงพยาบาลอ่ะพูดตามตรงนะ มันไม่เหมือนกับการไปจองโรงแรมนอนนะไปโรงพยาบาลนี่คือไปในแอดมิดเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้านะเว้ยดังนั้นยอมรับความไม่แน่นอนได้ไหมว่าเออบางโรงพยาบาลบางที่เราอาจจะเราอาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรเราอาจจะต้องเสียส่วนต่างแล้วการที่ไปนอนโรงพยาบาลต่างจังหวัดโอเคก็อาจจะชั่วคราวก็ได้อะห้องเดี่ยวมาตรฐานต่างจังหวัดนี่คือแม่งแบบ simple simple เลยนะเข้าใจไหมมันแตกต่างกันนะถ้าว่าถ้าพี่น้องไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วบังเอิญแบบต้อง admit สมมติอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างซึ่งก็น้อยแหละโอเคก็ผ่านไปเถอะก็ยอมรับได้นะนอนแป๊บเดียวก็ได้วันเดียววันสองวันแต่ส่วนต่างในโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะว่าค่าห้องมันไม่ธรรมดาพี่น้องรับได้หรือเปล่าผมเนี่ยผม เล่าให้ฟังผมปกติผมไปโรงพยาบาลเอ่อสมิติเวชสุขุมวิทเนาะในการ admit ที่ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักสี่ครั้งมั้งเออสี่ครั้งตั้งแต่ทำประกันมาคือแทบเฉลี่ยทุกปีอ่ะง่ายๆ ปีละครั้งอะเฉลี่ยเจ้าหน้าที่ไม่เคยเอาห้องเดี่ยวมาตรฐานมาให้ผมเลือกเลยนะแม่งเต็มก่อนแม่งเต็มไปแล้วห้องเดี่ยวมาตรฐานแม่งเต็มก่อนเลยค่าห้องหมื่นนึงนี่เต็มไปแล้วผมเขามาให้เลือกนี่ห้องระดับสามระดับสี่นู่นมีอยู่ครั้งหนึ่งห้องระดับสามระดับสี่ระดับห้าระดับหกระดับเจ็ดเต็มหมดให้ไป admit ห้องเด็กบอร์ดเด็กเตียงสั้นๆนู่นผมเคยถามตัวแทนตัวแทนถามโอ้ยพี่ทำไมจะแบบว่าทำไมพี่มองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้นกูไม่ได้มองในโลกในแง่ร้ายว่าห้องมันจะเต็มกูเคยโดนมาแล้วกูถึงมาพูดเนี่ยกูถึงมาถามเนี่ยว่าถ้าห้องเต็มแล้วยังไงตัวแทนเคยสวนมาในไลฟ์เนาะเขาไลฟ์อยู่ตัวแทนอาจจะไม่รู้ไงว่าเฮียกูโดนมาแล้วอืมดังนั้นพี่น้องต้องถามตัวเองดูว่ารับได้ไหมและผมอยากจะบอกนะค่าห้องแผนห้องเดี่ยวมาตรฐานเหมาจ่ายพวกนี้ดูตารางเบี้ยในอนาคตดูดิมันไม่ได้ถูกเลยนะมันสูงนะจะมีโอกาสได้ ส่งเบี้ยไปจนถึงอายุเจ็ดสิบไหมอ่ะ เออลองพิจารณาดู
เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่หน้าไบโอโปรไฟล์นี้นะครับ